โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลางของอำเภอหนองหญ้าปล้อง ซึ่งเป็นหนึ่งใน8อำเภอของจังหวัดเพชรบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 128 หมู่ 9 ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเพชรบุรี 36 กิโลเมตร ชุมชนที่ตั้งเป็นสังคมชนบทที่สงบร่มเย็น มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยกะเหรี่ยงที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีเขื่อนแม่ประจันเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำที่หล่อเลี้ยงความอุดมสมบูรณ์ ให้กับเกษตรกรชาวอำเภอหนองหญ้าปล้อง ที่ดำรงชีวิตความเป็นอยู่แบบพื้นบ้าน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งแรก และแห่งเดียวของอำเภอหนองหญ้าปล้อง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2520 บนเนื้อที่สาธารณะจำนวน 20 ไร่ 2 งาน 96 ตารางวา เปิดรับนักเรียนชั้น มศ.1 เป็นปีแรก จำนวน 18 คน มีว่าที่ร้อยโทยุทธ นุชสวัสดิ์ เป็นผู้บริหารคนแรก มีพระพุทธโลกนาถเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน สีขาวเขียว นป.เป็นอักษรย่อของโรงเรียน ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นโพธิ์ ปัจจุบันบริหารสถานศึกษาโดย นายชูรัตน์ ระหว่างบ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา ตามนโยบายวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า นักเรียนทุกคนต้องได้รับการพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ครูต้องมืออาชีพ เน้นการมีส่วนร่วม และก้าวทัน ICT ด้วยเป้าหมายให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คิดวิเคราะห์ มีทักษะในการดำรงชีวิต มั่นใจในตนเอง มีความเป็นไทย ได้รับการพัฒนาการศึกษาที่มีคุณภาพ ด้วยกระบวนการจัดการภายในโรงเรียน สร้างโอกาสและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งนักเรียนต้องได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ด้วย e-school จากครูมืออาชีพ โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เติบโตท่ามกลางชุมชนอันเข้มแข็ง ที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาและเยาวชน พลังศรัทธานั้นคือปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญยิ่ง ส่งผลให้การดำเนินนโยบายการจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา สนองความต้องการของท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเกิดผลสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ได้รับการยกย่องในหลาย ๆ ด้าน เช่น โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักวัฒนธรรมจังหวัด ให้เป็นศูนย์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อการเรียนรู้อิงถิ่นฐาน โรงเรียนที่มีผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น โรงเรียนที่มีครูฝึกสอนกีฬาดีเด่น เช่น กีฬารักบี้ทีมหญิง กีฬาตะกร้อทีมหญิง โรงเรียนที่มีครูฝึกสอนทักษะวิชาการดีเด่น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่นำนักเรียนมาร่วมแข่งขัน และได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค จนถึงระดับประเทศ โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา จะมุ่งพัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้ง ด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ด้วยวิสัยทัศน์ ที่เรามุ่งมั่น ส่งเสริม สนับสนุน ให้นักเรียนก้าวทัน ICT และก้าวไปสู่ความเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เป็นคนดีที่มีคุณภาพของอำเภอหนองหญ้าปล้อง และสังคมต่อไป
ความดี ด้วยสามัคคีน้องยาปลองวิทยา ครูอาจารย์หารด้วยช่วยศิษย์ เป็นมิ่งมิตรของชาติศาสนา พระมือ